แล้วจดเรื่องของบทประยุกต์พร้อมกับพี่เลย นะคะจดเรื่องของบทประยุกต์พร้อมกับพี่เลยและอย่างที่บอกพี่บอกไปแล้วบทประยุกต์บทประยุกต์ที่น้องต้องเรียนมีอยู่กี่ตัวนะคะสามตัวใช่ไหมแล้วบทประยุกต์ตัวแรกอ่ะเริ่มตัวแรกเลยนะบทประยุกต์ตัวแรกที่น้องต้องทำให้ได้ก็คือเรื่องของอะไรจ๊ะ ตัวนำทรงกลม โอเคเนาะมีใครอยากจะรู้ไหมตัวนำทรงกลมภาษาอังกฤษว่าไงเออตัวนำทรงกลมภาษาอังกฤษว่าไง เนาะอ่ะเรามาทดสอบภาษาอังกฤษกันหน่อยทรงกลม ภาษาอังกฤษว่าไง sphere ใช่ป่ะ อะไรทำไมน้องแบบยิ้มแบบ <laughs> ทรงกลมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ sphere ใช่ไหมแล้วตัวนำตัวนำคืออะไร conductive โอเคป่ะคะถ้าเกิดสมมติน้องอยากจะไป search หา textbook ฝรั่งอะไรเงี้ยเนาะถ้าน้องจะ search ตัวนำทรงกลมนะคะน้อง search คำนี้ conductive sphere โอเคไหมแต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจแล้วกัน โอเคเนาะอ่ะน้องเปิดมาหน้าเก้าสิบห้าค่ะจดหัวข้อที่หนึ่งพร้อมกับพี่เลยแล้วหัวข้อที่หนึ่งก็คืออะไรคะตัวนำทรงกลมนะคะและอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าตัวนำอันเนี้ยเราย้ำที่ตัวนำนะคะและตัวนำตัวนำคืออะไรคะ ก็คือตัวนำใช่ไหม <laughs> ตัวนำก็คือตัวนำตัวนำก็คืออะไร ก็คือโลหะที่เป็นไงคะที่ยอมให้ประจุเป็นไงประจุวิ่งได้ โอเคไหมมันจะต่างจากฉนวนใช่ไหมคะถ้าเกิดน้องพูดถึงฉนวนเมื่อไหร่ฉนวนประจุวิ่งได้ไหมไม่ได้ฉะนั้นถ้าเกิดน้องเอาฉนวนมาน้องเอาประจุใส่เข้าไปปุ๊บประจุเป็นไงคะกองอยู่กับที่ประจุไม่วิ่ง โอเคปะแต่ถ้าเกิดสมมติน้องเอาตัวนำมาอ่ะน้องเอาตัวนำมาแล้วน้องเอาประจุใส่เข้าไปปุ๊บ ประจุที่ใส่เข้าไปเป็นไงคะวิ่งได้โอเคไหมฉะนั้นความแตกต่างระหว่างตัวนำกับฉนวนคือนี้นะตัวนำประจุวิ่งได้ฉนวนประจุวิ่งไม่ได้และแน่นอนที่สุดในหัวข้อนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสกันคืออะไรคะคือตัวนำทรงกลม โอเคนะคะแล้วพอน้องพูดถึงตัวนำทรงกลมแน่นอนที่สุดตัวนำ ตัวนำที่น้องเอามาต้องเป็นไงเป็นทรงกลมนะคะน้องบอกพี่แม่งกวนชิบหายเลย <laughs> กูก็ไม่รู้จะพูดไงก็มันตัวนำทรงกลมอ่ะใช่ไหมฉะนั้นตัวนำที่เขาเอามาต้องเป็นอะไรคะเป็นทรงกลมนะคะแล้วพอน้องเจอตัวนำทรงกลมงี้ปุ๊บน้องเจอตัวนำทรงกลมงี้ปุ๊บน้องจำไว้เลยค่ะว่าตัวนำทรงกลมอันนี้ตัวนำทรงกลมอันนี้จะมี กฎเหล็ก นะคะ ตัวนำทรงกลมอันนี้นะคะ จะมีกฎเหล็ก อยู่ทั้งหมดสี่ข้อ เห็นปะจะมีกฎเหล็กอยู่สี่ข้อ แล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงตัวนำทรงกลมเมื่อไหร่ น้องจำสี่ข้อนี้ไว้เลย ถ้าน้องได้สี่ข้อนี้ตัวนำทรงกลมจบเลย โอเคนะ ทีนี้กฎเหล็กสี่ข้อของตัวนำทรงกลมมีอะไรบ้างใช่ไหม เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งน้องฟังดีๆ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ฟังดีนะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้าน้องเจอตัวนำทรงกลม แล้วน้องเอาประจุ นะ น้องเอามาจุ เอาประจุมาอัดเข้าไปในตัวนำทรงกลม ดูนะคะ ถ้าน้องมีตัวนำทรงกลม แล้วน้องเอาประจุมาอัดเข้าไปในตัวนำทรงกลม เฮ้ย ทำไมพี่เอาประจุมาเยอะจังวะ อ่า โอเค หมดละ ประจุหมดละ ถ้าน้องมีตัวนำทรงกลมนะคะ แล้วน้องเอาประจุอัดเข้ามาในตัวนำทรงกลมนะคะ น้องจำไว้เลยค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ประจุที่อยู่ใกล้กันจะเป็นไงลูก ผลักกัน นึกออกใช่ไหม แล้วพอประจุที่อยู่ใกล้กันผลักกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ประจุตัวนี้จะเป็นไงน้อง ถูกผลัก ให้เป็นไงคะ ให้ไปกระจายอยู่ที่พื้นผิว โอเคป่ะ ถ้าน้องเอาประจุอัดเข้าไปในตัวนำทรงกลมใช่ไหม ตัวนำมันยอมให้ประจุวิ่งได้ใช่ไหม ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรน้อง ประจุที่อัดเข้าไปในตัวนำทรงกลมต้องเป็นไง ผลักกัน แล้วก็ไปกระจายอยู่ที่ไหนคะ พื้นผิวของตัวนำทรงกลม ทันพี่นะ ฉะนั้นกฎเหล็กข้อที่หนึ่งนะครับ น้องจดเลยค่ะ ว่า นะคะ ถ้าเกิดน้องเอาประจุ นะคะ อัดใส่ตัวนำทรงกลม ถ้าน้องเอาประจุอัดใส่ตัวนำทรงกลม น้องจำไว้เลยค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุต้องเป็นไงคะ ประจุ จะต้อง กระจายตัว อยู่บน พื้นผิวของตัวนำทรงกลม โอเคไหมถ้าน้องเอาประจุอัดเข้าไปในตัวนำทรงกลม สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคืออะไร ประจุจะกระจายตัว แล้วก็ไปอยู่ตรงไหนคะ ไปอยู่ตรงพื้นผิวของตัวนำทรงกลม ทันพี่นะ จบ ไอ้นี่คือกฎเหล็กข้อที่หนึ่งนะคะ บางคนอาจจะถามพี่ว่าพี่ แล้วถ้าเกิดเป็นประจุลบล่ะ ประจุลบก็เหมือนกัน ถ้าน้องเอาลบอัดเข้าไปใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ลบจะเป็นไงน้อง กระจายตัวออกไปอยู่ที่พื้นผิวของตัวนำทรงกลม ทันพี่นะโอเคนะคะจบนี่คือกฎเหล็กข้อที่หนึ่ง แล้วพอประจุกระจายตัวอยู่ที่พื้นผิวของตัวนำทรงกลมแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาข้อที่สอง น้องจำเลยค่ะว่าสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้า ภายในตัวนำทรงกลม นะคะ สนามไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลม สนามตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ โอเคไหมพอประจุกระจายตัวไปตามพื้นผิวใช่ไหมอีประจุที่กระจายตัวไปตามพื้นผิวต้องให้สนามไฟฟ้าที่เป็นไง หักล้างกันพอดีภายในตัวนำทรงกลม โอเคป่ะบางคนอาจจะถามพี่ว่าพี่แล้วทำไมสนามไฟฟ้าต้องหักล้างกันด้วย น้องลองคิดง่ายๆเลยค่ะสมมุติถ้าภายในตัวนำทรงกลมมีสนามไฟฟ้าเหลืออยู่อันนี้ไม่ต้องโจทย์นะฟังให้เข้าใจถ้าสมมติภายในตัวนำทรงกลมมีสนามไฟฟ้าเหลืออยู่ใช่ไหม สนามไฟฟ้าเหลืออยู่ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าบนประจุที่อยู่ในนี้นึกออกใช่ป่ะแล้วพอเกิดแรงไฟฟ้าในนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอีนี่จะเป็นไงถูกดันออกไป มองใช่ไหมฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่ที่ E ยังไม่เป็นศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรประจุในตัวนำก็เป็นไงก็เคลื่อนที่ต่อถูกดันออกไปต่อใช่ไหมแล้วมันก็จะถูกดันไปอยู่ที่ผิวใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่กระบวนการผลักประจุเสร็จสิ้น E ในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็นอะไร ศูนย์ ฟังพี่ทันเนาะฉะนั้นนะครับกฎเหล็กข้อที่สองกฎเหล็กข้อที่สองน้องจำไว้เลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับตัวนำทรงกลม คือนี้ค่ะ E ภายในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็นศูนย์ ทันพี่นะคะแล้วพอ E ในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็นศูนย์ฉะนั้นถ้าเกิดน้องวาดกราฟ ดูบนกระดานนะถ้าเกิดน้องวาดกราฟ ระหว่างสนามไฟฟ้า นะคะ ที่ระยะต่างๆเนอะสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร E E ในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็นอะไรคะศูนย์ใช่ไหมฉะนั้นภายในตัวนำทรงกลมน้องจะได้ทันทีว่าอะไร กราฟ E จะเป็นกราฟนี้ E จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ทันนะ ได้โนได้โนจบ ไอ้นี่ก็คือกฎเหล็กข้อที่สอง นะคะไอ้นี่คือกฎเหล็กข้อที่สองอ่ะโอเคค่ะทุกท่านทุกท่านจำได้แล้วเนาะจำได้แล้วเนาะกฎเหล็กสองข้อนี้จำได้นะคะคือหนึ่งประจุต้องเป็นไง กระจายอยู่ที่ผิวตัวนำใช่ไหม สอง E ข้างในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็น ศูนย์ ทันนะคะ อ่ะแล้วพอน้องได้สองข้อนี้เสร็จปุ๊บข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามที่ตามมาติดติดน้องดูนะเพราะ E ในตัวนำทรงกลมเป็นศูนย์ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ V นะคะ V ก็คือศักย์ไฟฟ้าใช่ปะ ศักย์ไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลม นะคะศักย์ไฟฟ้า ภายในตัวนำทรงกลม น้องจำไว้เลยค่ะว่าต้องมีค่าเป็นไงคะคงที่ โอเคไหมบางคนอาจจะถามว่าพี่แล้วจำเป็นด้วยเหรอว่าศักย์ต้องคงที่ พี่บอกเลยจำเป็นเพราะอะไรคะเพราะถ้าเมื่อถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ศักย์ไม่คงที่ประจุวิ่งไหมวิ่งใช่ปะเพราะประจุจะวิ่งจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ โอเคไหมศักย์สูงคืออะไรคะพลังงานเยอะจำได้ใช่ปะ E เท่ากับ คิว วี ศักย์ต่ำคืออะไรคะพลังงานน้อยนึกออกใช่ไหมฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศักย์ไม่คงที่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรประจุจะวิ่งจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ โอเคเนาะถ้าเกิดน้องนึกภาพไม่ออกน้องลองนึกงี้ก็ได้วัตถุเนี่ยวัตถุมีความสูงมาก ถามว่าวัตถุที่มีความสูงมากจะวิ่งไปหาความสูงน้อยไหม วิ่งไปหาความสูงน้อยมองใช่ปะ เหมือนกันถ้าเกิดสมมติประจุมันกระจายตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะประจุในตัวนำทรงกลมวิ่งได้ไหมลูกไม่ได้เพราะ E เป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วพอประจุในตัวนำทรงกลมวิ่งไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรครับศักย์ข้างในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็นไง คงที่ ทันพี่นะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่าถ้าเกิดน้องพลอตกราฟระหว่าง V ศักย์ไฟฟ้า ถ้าน้องพลอตกราฟระหว่าง V ศักย์ไฟฟ้า กับ R ดูนะถ้าน้องพลอตกราฟระหว่าง V ศักย์ไฟฟ้านะครับ กับ R ก็คือตำแหน่ง ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรลูกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภายในตัวนำทรงกลม ภายในตัวนำทรงกลม V ต้องมีค่าเป็นไงจ๊ะคงที่ใช่ไหมฉะนั้น V ในตัวนำทรงกลมมันต้องอย่างนี้เลย คงที่อย่างนี้เลย ปุ๊บ โอเคนะคะจบอันนี้ก็คืออะไรกฎเหล็กข้อที่สามนะ V ในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าคงที่นะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่เติมจุดไข่ปลาก่อนนิดนึง เติมเส้นป่าเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่คือในตัวนำ โอเคนะ ทันนะคะฉะนั้นกฎเหล็กสามข้อนี้กฎเหล็กสามข้อนี้น้องจำให้ดีค่ะเพราะกฎเหล็กสามข้อนี้ เป็นกฎเหล็กที่ เกิดขึ้น ตามธรรมชาตินะคะถ้าน้องเอาประจุใส่เข้าไปประจุเป็นไงกระจายตัวไปอยู่ที่ผิว พอกระจายตัวเสร็จปุ๊บ E ข้างในเป็นศูนย์ V ข้างในคงที่ ทันนะคะ แล้วพอน้องได้สามตัวนี้เสร็จปุ๊บกฎเหล็กข้อสุดท้ายค่ะกฎเหล็กข้อสุดท้ายกฎเหล็กข้อที่สี่ กฎเหล็กข้อที่สี่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกัน เพราะกฎเหล็กข้อที่สี่มันไม่ได้เป็นธรรมชาติแล้ว แต่กฎเหล็กข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการคำนวณ โอเคนะคะ และถ้าเกิดน้องอยากจะคำนวณ ฟังดีๆนะถ้าน้องอยากจะคำนวณ นะคะ หาศักย์ไฟฟ้า หรือสนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งใดๆ อย่างสมมติน้องจะหาเนี่ยหา สนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งนี้มองออกใช่ไหม หาศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งนี้ โอเคปะคะ ตามหลักถ้าเกิดน้องจะหาศักย์ไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้าน้องใช้สูตรอะไร เค คิว ส่วน R ถ้าน้องจะหาศักย์ไฟฟ้าจำได้ใช่ปะถ้าน้องจะหาสนามไฟฟ้าน้องใช้สูตรอะไร เค คิว ส่วน R กำลังสอง นึกออกใช่ไหมฉะนั้นถ้าเกิดน้องจะหาสนามไฟฟ้าที่จุดนี้สมมติจุดนี้แล้วกันไอ้นี่น้องไม่ต้องไปจุดนะไอ้นี่พี่จุดขึ้นมาเพื่อให้เห็นเดี๋ยวพี่ลบนะสมมติน้องจะหาสนามไฟฟ้าที่จุดนี้หรือหาศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้น้องต้องใช้สูตรอะไรคะ เค คิว ส่วน R หรือ เค คิว ส่วน R กำลังสองขึ้นอยู่กับน้องหาอะไร จริงไหมแล้วถ้าเกิดน้องเจอตัวนำทรงกลมดูนะคะชีวิตน้องอับเฉาเลยเพราะอะไร เฮ้ยกูใช้ R ตัวไหนอะ ใช่ไหม กูจะวัดจากพื้นผิวดี หรือไปวัดจากพื้นผิวตรงข้ามดีเอ๊ะหรือวัดจากตรงไหนดี โอเคไหม มันก็เลยต้องมีกฎเหล็กข้อที่สี่ที่น้องต้องรู้ค่ะแล้วกฎเหล็กข้อที่สี่ที่น้องต้องรู้คืออันนี้ ถ้าเกิดน้องจะคำนวณ นะคะ หาสนามไฟฟ้า นะคะ หรือศักย์ไฟฟ้า ที่ตำแหน่งใดๆ นะคำว่าที่ตำแหน่งใดๆก็คืออะไร นอกตัวนำทรงกลม โอเคไหมในตัวนำทรงกลมน้องไม่ต้องไปคำนวณเพราะ E เป็นศูนย์จริงไหมถ้าน้องอยากจะคำนวณหาสนามไฟฟ้าหรือศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งใดๆนอกตัวนำทรงกลม โอเคไหม น้องจำไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่น้องต้องทำ สิ่งที่น้องต้องทำ ก็คือให้น้องสมมุติว่า นะคะ ประจุทั้งหมด ประจุทั้งหมด รวมอยู่ที่จุดศูนย์กลาง จบ โอเคไหมพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดสมมติน้องจะคำนวณ E ที่จุดเนี้ยสมมติน้องจะคำนวณ E ที่จุดเนี้ยใช่ไหมน้องต้องสมมติเลยคะสมมติว่าเฮ้ยประจุทั้งหมดประจุ Q ทั้งหมดที่กระจายอยู่มันเป็นไงที่รักรวมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพอน้องสมมติว่า Q ทั้งหมดรวมอยู่ตรงนี้น้องหาสนามไฟฟ้าที่จุดนี้ได้ยังได้แล้วเพราะสนามไฟฟ้าที่จุดนี้ก็คืออะไรคะ K Q ส่วนด้วยอะไร R square ใช่ไหมแล้ว R น้องก็วัดระยะห่างจากจุดนี้ถึงจุดนี้เลย จบ ทันพี่นะ ฉะนั้นกฎเหล็กข้อที่สี่กฎเหล็กข้อที่สี่น้องจำไว้เลยค่ะว่าถ้าน้องจะคำนวณหา ถ้าน้องจะคำนวณหา E หรือ Q ที่ตำแหน่งใดๆ ให้น้องมองว่าประจุทั้งหมดเป็นไงรวมอยู่ตรงกลาง ทันนะคะ แล้วพี่ถามน้องนิดนึงน้องมองว่าประจุทั้งหมดรวมอยู่ตรงกลาง หมายความว่าประจุทั้งหมดอยู่ตรงกลางไหม ไม่ประจุทั้งหมดต้องเป็นไงคะ กระจายอยู่รอบๆกระจายอยู่ที่ผิวโอเคปะเพียงแต่เวลาน้องคำนวณให้น้องมองว่าประจุทั้งหมดเป็นไงรวมอยู่ตรงกลาง ทันนะคะจบ แค่นี้เองเนี่ยก็คือกฎเหล็กข้อที่สี่โอเคนะคะอ่ะพอน้องได้กฎเหล็กสี่ข้อปุ๊บ พี่ขอเบรกตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันสั้นๆสักหนึ่งนาทีให้น้องจดแล้วจำนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะให้น้องไล่พร้อมกันเลยนะว่ากฎเหล็กสี่ข้อมีอะไรบ้าง แล้วกฎเหล็กสี่ข้อแน่นอนที่สุดข้อหนึ่งคืออะไรครับ ประจุกระจายอยู่ที่ผิว ข้อสอง E ข้างในเป็นศูนย์ ข้อสาม V ข้างในคงที่ ข้อสี่เวลาคิดให้น้องสมมุติทั้งหมดอยู่ ตรงกลางโอเคไหมคะได้นะอ่ะโอเคนะทุกคนจำได้ยังจำได้แล้วนะจำได้แล้วนะอันนี้ธรรมชาติของตัวนำทรงกลมเลยใช่ไหม อ่ะปิดไม่ให้ดูค่ะปิดไม่ให้ดูท่องพร้อมกันเร็วใครท่องขอให้เจริญรุ่งเรืองจำได้ตลอดชาตินะคะ ตัวนำทรงกลมตัวนำทรงกลมตัวนำทรงกลมมีกฎเหล็กอยู่กี่ข้อคะ สี่ข้อใช่ไหมสี่ข้อข้อที่หนึ่งถ้าน้องอัดประจุเข้าไปในตัวนำประจุต้อง กระจายอยู่ที่ผิวเก่งมาก พอประจุกระจายอยู่ที่ผิวเสร็จปุ๊บข้อที่สอง E ในตัวนำทรงกลมต้องมีค่าเป็น ศูนย์ โอเคไหมแล้วพอ E ในตัวนำทรงกลมเป็นศูนย์ V ในตัวนำทรงกลมต้อง คงที่นะครับและสุดท้ายถ้าน้องจะคำนวณ E กับ V ที่ตำแหน่งใดๆน้องต้องมองให้ประจุทั้งหมดเป็นไง อยู่ตรงกลาง ทันนะคะฉะนั้นถ้าเกิดน้องจะคำนวณตัวนำทรงกลมเมื่อไหร่นะน้องจำเลยน้องต้องมองให้ทั้งหมดเป็นไงรวมอยู่ตรงกลาง โอเคนะคะแล้วพอน้องมองให้ทั้งหมดรวมอยู่ตรงกลางปุ๊บอ่ะน้องดูบนกระดานนิดนึงถ้าน้องมองให้ Q ทั้งหมดรวมอยู่ตรงกลางปุ๊บถ้าพี่บอกว่าตัวนำทรงกลมของพี่อันเนี้ยมีรัศมีเท่ากับ R ใช่ไหม พี่ถามนิดนึงค่ะน้องหา E น้องหา E สนามไฟฟ้าที่ผิวได้ไหม ได้ โอเคไหมคะสนามไฟฟ้าข้างในไม่ต้องหานะเพราะข้างในเป็นศูนย์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดน้องออกมาที่ผิวเมื่อไหร่ปุ๊บน้องจะหาว่าสนามไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่หาได้ไหมได้น้องก็มองให้ประจุทั้งหมดเป็นไงคะอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วพอน้องมองประจุทั้งหมดอยู่ตรงกลางปุ๊บชัดเจนที่สุดสนามไฟฟ้าที่จุดนี้น้องก็หาได้จากสูตรอะไร K Q ส่วนด้วยอะไร R square โอเคไหมคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่าที่ผิวตัวนำทรงกลมเนี่ยที่ผิวตัวนำทรงกลม สนามไฟฟ้าของเราสนามไฟฟ้าของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เค คิว ส่วน R square นะคะแล้ว R ใหญ่นี้ก็คือรัศมีของตัวนำทรงกลม ทันพี่โนแล้วพอน้องยิ่งถอยห่างออกไป R ยิ่งเป็นไง R ยิ่งเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วพอ R ยิ่งเพิ่มขึ้น E ต้องยิ่งเป็นไงคะ น้อยลงโอเคป่ะฉะนั้นน้องยิ่งห่างออกไปสนามไฟฟ้าก็ต้องเป็นไงน้อยลงใช่ไหมแล้วพอน้องยิ่งห่างออกไปสนามไฟฟ้าต้องเป็นไงน้อยลงนะคะและสนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งใดๆชัดเจนที่สุดน้องหาได้จากอะไร เค คิว ส่วน R square นะคะแล้ว R เนี่ยก็คือระยะห่างที่น้องวัดจากจุดศูนย์กลางจนถึงอะไรจนถึงตำแหน่งนั้นเลย ทันพี่นะพอน้องมอง Q ทั้งหมดอยู่ตรงกลางละ ได้โนได้โนอ่ะแล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บอันสุดท้ายค่ะก่อนที่เราจะไปดูโจทย์กัน พี่ถามว่าเฮ้ยแล้วศักย์ไฟฟ้า ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวตัวนำทรงกลมเป็นเท่าไหร่หาได้ไหมได้เพราะพอน้องมอง Q ทั้งหมดอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะศักย์ไฟฟ้าที่ผิวตัวนำน้องก็หาได้จากสูตรอะไร K Q ส่วน R โอเคปะคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้ตัวนี้เท่ากับอะไร K Q ส่วน R โอเคปะแล้วพอศักย์ไฟฟ้าที่ผิวเท่ากับ เค คิว ส่วน R ศักย์ไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมทั้งหมดก็ต้องเท่ากับอะไร เค คิว ส่วน R ด้วยใช่ไหมคะเพราะศักย์ไฟฟ้ามันคงที่ ทันพี่นะแล้วถ้าเกิดน้องถอยห่างออกไปศักย์ไฟฟ้าต้องเป็นไงลูก น้อยลงใช่ไหมถ้าเกิดน้องถอยห่างออกไปศักย์ไฟฟ้าก็เป็นไงน้อยลงใช่ปะคะเพราะพอ R เพิ่มขึ้น V ต้องลดลง ทันพี่นะแล้วศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งใดๆน้องก็หาได้จากอะไร เค คิว ส่วน R นะคะแล้ว R ก็คือระยะที่น้องวัดจากจุดศูนย์กลาง ย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเป็นไงเรามอง Q ทั้งหมดไปรวมอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ทันนะคะจบแค่นี้เองถ้าน้องพูดถึงตัวนำทรงกลมอย่าลืมค่ะกฎเหล็กมีอยู่แค่สี่ข้อนี้แหละนะคะอ่ะ